สวัสดีครับวันนี้พบกับอาจารย์ปริญครับวันนี้อาจารย์จะให้เคล็ดลับเลขมงคลสำหรับคนที่เกิดทั้ง8วันนี้ใช้ในปีนี้นะครับผมสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะครับโดยพื้นฐานแล้วเป็นคนที่ โดดเด่นกว่าใครไปที่ไหนก็มีแต่คนจำได้ไปที่ไหนก็กล้าแสดงออกกล้าท้าทายบางทีอาจจะแบบว่าถูกคนอื่นหมั่นไส้ได้โดยไม่รู้ตัวนะครับบางทีแบบเด่นเกินคนคนก็หมั่นไส้ได้ เหมาะที่จะใช้เลขคู่15เป็นคู่มิตรเป็นเลขคนเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูผู้หลักผู้ใหญ่ให้ของเปย์กับเราได้นะครับนะสำหรับคนเกิดวันจันทร์โดยพื้นฐานแล้วเป็นคนที่อ่อนนุ่มนุ่มนวล ไม่ค่อยที่จะกล้าแสดงออกสักเท่าไหร่แล้วก็เป็นสาย support เป็นสายดูแลดีและมีอารมณ์ผันผวนเปลี่ยนแปลงง่ายอาจารย์จึงให้ใช้เลขมั่นหน้าหน่อยนะฮะก็คือเลข19เราจะได้เป็นคนที่กล้าที่จะตัดสินใจบางทีเราเป็นคนที่ลังเลง่ายตัดสินใจอะไรก็ชอบแบบ ชอบสอบถามคนอื่นชอบปรึกษาคนอื่นนะหรือคนอื่นมาปรึกษาเราเยอะเกินไปแล้วทำให้เราเป็นคนใจอ่อนอาจารย์จึงแนะนำให้ใช้เลขคู่19ในการ ดำรงชีวิตนะหรือว่าใช้เลขหลังลายนะสำหรับคนเกิดวันอังคารโดยพื้นฐานแล้วเป็นคนที่อยู่ไม่นิ่งนะเพราะเป็นธาตุลมชอบเดินทางกล้าขยันขยันมากขยันจนเหนื่อยวันหนึ่งไม่รู้เดินทางไปกี่ที่ทำงานหนักงานเหนื่อยอาจารย์จึงให้ใช้คู่เลข56เป็นเลข สุภเคราะห์ที่ได้ในเรื่องของเงินทองไม่ขาดมือความสุขกายสบายใจนะจะได้ในเรื่องของแบบ เราจะมันจะทำให้เราสบายขึ้นนะเงินมันจะได้เงินมันจะหามาโดยง่ายขึ้นนะเพราะว่าพื้นฐานของคนวันอังคารนี่ชอบใช้กำลังชอบใช้แรง มากกว่าความคิดนะฮะจึงใช้เลข56จึงเหมาะกับคนวันอังคารนะครับต่อไปคนเกิดวันพุธกลางวันวันพุธกลางวันเนี่ย เขาเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วเป็นคนเฉลียวทำอะไรก็รวดเร็วฉับไวนะรวดเร็วฉับไวเกินไปบางทีอาจจะพลาดได้อย่างเช่นพูดเร็วอย่างเช่นทำอะไรก็รวดเร็วผงผานนะอยากจะทำอะไรทำเลยนะเขาเก่งในเรื่องของการสื่อสารการเจรจาอยู่แล้วอาจารย์จึงให้ เหมาะกับเลขคู่16นะ เพิ่มในเรื่องของความรอบคอบในเรื่องของระเบียบแบบแผนที่ดีนะ ถ้าเราใช้คู่นี้ ใส่หลังลายก็แล้วแต่มันจะทำให้เรามีระเบียบมีรอบคอบวางแผนล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำแล้วเราเป็นคนที่ทำงานเร็วอยู่แล้วมันจะสำเร็จแล้วก็มาตรฐานได้อย่างดีเยี่ยมฮะสำหรับคนต่อไปคนเกิดวันพุธกลางคืนนะพุธกลางคืนเนี้ยเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าธาตุลมใหญ่นะมีดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนก็เป็นคนที่ใจใหญ่ใจนักเลงนะกล้าได้กล้าเสียแล้วเขาเป็นคนที่หาเงินเก่งจึงเหมาะที่จะใช้เลข78นะฮะเลข78นี่จะได้ในเรื่องของ connection เส้นสายใหญ่โตนะไปไหนใกล้ไกลก็จะมีโชคมีลาภอยู่เสมอต่อไปวันพฤหัสบดีนะฮะวันพฤหัสบดีซึ่งเป็นวัน ของคนใจดีมาก เป็นผู้ให้ชอบสอนใครมาปรึกษาก็ชอบให้เป็นผู้จิตใจที่ดีนะแต่จิตใจดีก็มักจะถูกเอาเปรียบได้ง่าย จึงเหมาะที่จะใช้เลข 98 นะหรือ 89 เป็นเลขแคล้วคลาดปลอดภัยศัตรูแพ้พ่าย โดยพื้นฐานเป็นคนที่จิตใจดีอยู่แล้ว ก็เลยไม่ค่อยที่จะปกป้องตัวเองไม่ค่อยที่จะป้องกันตัวเอง จึงเหมาะที่จะใช้เลขนี้แล้วได้โชคลาภฟลุกนะฮะต่อไปคนเกิดวันศุกร์คนเกิดวันศุกร์โดยจริตของเขาเป็นคนรักสนุก เป็นคนที่หาเงินเก่งมีเสน่ห์อยู่ในตัวอยู่แล้ว แต่ขาดความขยันนะ มันจึงทำให้เป็นคนเฉื่อยแฉะอาจจะขี้เกียจได้ จึงเหมาะที่จะใช้เลขคู่ 36 หรือ 63 จะได้ในเรื่องของความขยันความกระตือรือร้น และ มีโชคในเรื่องของการดึงดูดเงินดึงดูดทองเข้ามาไม่ขาดมือนะฮะ ต่อไปคนเกิดวันเสาร์นะคนเกิดวันเสาร์โดยพื้นฐานเขาเป็นคนคิดเยอะจริงจังเจ้าระเบียบนะแล้วก็ย้ำคิดย้ำทำ จึงทำให้เขาขาดในเรื่องของเสน่ห์ ในเรื่องของความรักจึงเป็นอะไรที่ ทุกข์สำหรับคนวันนี้ จึงเหมาะที่จะใช้เลข 24 หรือ 42 นะครับโดยพื้นฐานเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอยู่แล้วเป็นคนสุขุมลุ่มลึกนะ จึงเหมาะใช้เลขคู่ 4224 แล้วจะทำให้มีเสน่ห์มากขึ้น มีคนเข้าหามากขึ้นนะ ก็ประมาณนี้ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ใช้หลัง LINE หลังชื่อหลังอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ มารีวิวให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ